สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับวันนี้ 19 มีนาคม 2565 ครับคลิปนี้จะมาทบทวนความรู้เดิมนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการยื่นเรื่องขอเงิน 3,000 บาทซึ่งเป็นเงินสงเคราะห์ค่าทำศพ กรณีผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเสียชีวิตนะครับมีโครงการนี้มานานพอสมควรนะครับ สาเหตุ ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาอีกครั้งก็เพราะว่า เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาเป็นวันประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณสำหรับจ่ายผู้ที่ยื่นเรื่องขอเรื่องนี้นี่แหละไว้ตั้งแต่ปี 64 แต่ยังไม่ได้รับเงินนะพอดีวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบ รู้สึกจะทั่วประเทศ จะได้รับเงินนี้ 57,455 คน ที่ยังไม่ได้เมื่อปี 64 นะครับคณะรัฐมนตรีอนุมัติเมื่อ 15 มีนาคมก็จะได้ต่อไป ซึ่งหลังจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบแล้วนะครับ ก็จะมีการเบิกจ่ายเงินไปตามจังหวัดต่างๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะโอนให้กับผู้ที่ยื่นเรื่องขอไว้ตั้งแต่ปี 64 นะครับพอมีมติคณะรัฐมนตรีจ่ายย้อนหลังให้กับผู้ที่ยังไม่ได้ปี 64 ก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าเพราะว่าโครงการนี้ยังมีอย่างต่อเนื่องในอนาคตหากลูกหลานหรือญาติผู้ดูแลผู้สูงอายุนะ เกิดผู้สูงอายุใน ครอบครัวเป็นอะไรไปก็จะได้รู้ว่ามีเรื่องนี้มีเรื่องยื่นเรื่องขอ เงินสงเคราะห์ 3,000 สำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้นะครับมาดูขั้นตอนครับ การขอรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุที่เสียชีวิตจะต้องเข้าหลักเกณฑ์คืออายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ 2. สัญชาติไทย 3. เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่คุณสมบัติหลักๆนะครับ แต่หากไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เงินนี้เหมือนกันแต่ว่าจะต้อง มีนายอำเภอลงนามรับรองหรือ นายกอบต.นายกเทศมนตรีลงนามรับรองในหนังสือรับรองซึ่งหนังสือรับรองนั้นก็ต้องใช้แบบฟอร์มของทางราชการนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ มาดูครับวิธียื่นคำขอนะครับให้ คนในครอบครัวอาจจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติ หรือเป็นผู้รับผิดชอบ งานศพของผู้สูงอายุที่เสียชีวิตนะครับ จะต้องยื่นคำขอในท้องที่ ตามทะเบียนบ้านของผู้สูงอายุที่เสียชีวิตนะครับถ้าเป็นชาวกทมก็ไปยื่นที่สำนักงานเขต ก็ตาม เขตที่มีภูมิลำเนา ผู้สูงอายุที่เสียชีวิตอยู่นะครับถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ไปยื่นเรื่องที่พม.จังหวัดก็ได้ หรือยื่นเรื่อง ที่ว่าการอำเภอก็ได้หรือ ยื่นเรื่องที่เทศบาล หรืออบต.นะ ที่ ผู้สูงอายุ มีทะเบียนบ้านอยู่ในภูมิลำเนาแห่งนั้นๆนะครับการยื่นเรื่องต้องยื่นภายใน6เดือนนับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรนะครับถ้าหากว่าเสียชีวิตไปแล้วออกใบมรณบัตรแล้วก็เกิน6เดือนแล้วอันนี้ไม่มีสิทธิ์ยื่นนะครับ เขาไม่รับหน่วยงานไม่รับต้องไม่เกิน6เดือนก็ยื่นเรื่องได้นะครับเอกสารที่เกี่ยวข้องก็มี ใบมรณบัตรนะครับ ตัวจริงแล้วก็ถ่ายเอกสารด้วยรับรองสำเนาถูกต้อง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุตัวจริงและ ถ่ายเอกสารและลงชื่อรับรองสำเนาบัตรโดยผู้ยื่นขอทำนองนี้นะครับ ถ้าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ต้องมีหนังสือรับรอง หนังสือรับรองหมายถึง ถ้าผู้สูงอายุมีฐานะยากจนและสมควรจะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทางด้านนายอำเภอหรือนายกเทศมนตรีหรือนายกอบต.ก็จะออกหนังสือรับรองให้ก็เอามาใช้เป็นหลักฐานขอเงินตัวนี้ได้นะครับและก็เอกสารชิ้นต่อไปก็คือ สำเนาบัตรประชาชนของผู้ยื่นเรื่องคำขอลงชื่อสำเนาถูกต้องแล้วก็สำเนาบัญชีธนาคารหน้าที่มีเลขที่บัญชีธนาคารลงชื่อสำเนาถูกต้อง สำเนาบัญชีธนาคารหน้าที่มีเลขที่ธนาคารนี้ก็เพื่อรับการโอนเงินนะครับ เอกสารที่กล่าวมาทั้งหมดก็ยื่นเรื่อง ตามที่กล่าวมาเมื่อกี้ครับ ถ้าเป็นชาวกทมก็สำนักงานเขตนะครับถ้าต่างจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศก็พม.จังหวัดหรือ ที่ว่าการอำเภอหรือเทศบาลหรืออบต.นะครับ ยื่นเรื่องไปแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เร็วนะครับก็มีกระบวนการขั้นตอนพอสมควรหลังจากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้กับผู้ยื่นคำขอต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่ยื่นเรื่องไว้นานแล้วยังไม่ได้ ก็อาจจะหมายความถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องงบของจังหวัดนั้นๆหมดเมื่อครบของแต่ละจังหวัดหมดถามว่าพี่น้องจะได้เงินไหมได้เหมือนกันครับแต่ละจังหวัดก็จะมีการเสนอเรื่องไปรวบรวมที่หน่วยงานของกระทรวงที่เกี่ยวข้องแล้วกระทรวงที่เกี่ยวข้องก็จะยื่นเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบเพิ่มเติมหลังจากนั้นก็จะได้รับการจ่ายทยอยจ่ายไปในกรณีเงินงบของแต่ละจังหวัดไม่เพียงพอจ่ายในปีนั้นๆนะครับ ก็จะทำให้กลุ่มที่ขอช่วงหลังๆนี้ได้ รอนานจึงจะได้แต่ถ้าในช่วงใด งบของจังหวัดมีพร้อมจ่ายก็ไม่นานก็ได้นะครับตามที่เราสัมผัสนาในหมู่บ้านชุมชนของเราเองก็เป็นแบบนั้นนะครับเอาละครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม พอสมควรครับพอได้มีความรู้เรื่องเหล่านี้ได้ว่า รัฐยังมี มาตรการมีสวัสดิการด้านนี้ให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ